อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.5 นะคะ โรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยานะคะ โดยมีคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละโดยจะเป็นคาบที่ 6 แล้วนะคะสำหรับในหัวข้อนี้นะคะ ซึ่งเนื้อหานี้จะอยู่ในบทที่ 5 นั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาในวันนี้กันเลยนะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือโจทย์ปัญหาร้อยละนั่นเองนะคะอย่างที่เรารู้ว่าเราเรียนมาหลายคาบแล้วร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นั่นเองโดยตัวส่วนจะต้องเป็นตัวส่วนที่มีค่าเท่ากับ 100 ใช่ไหมคะจำไว้เลยว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เวลาเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะต้องเป็นตัวส่วนที่มีค่าเท่ากับ 100และต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กัน ค่ะและจุดประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือหลังจากที่เรียนแล้วนักเรียนสามารถที่จะวิเคราะห์และแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละได้นั่นเองนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ และคุณครูจะมีข้อความมาให้นะคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสังเกตและพิจารณานะคะว่าข้อความที่ครูเอามาให้นั้นเป็นอย่างไรเอ่ยตัวอย่างแรกเลยสวนผลไม้แห่งหนึ่งมีต้นทุเรียน 40% ของต้นไม้ทั้งหมดหมายความว่าอย่างไรเอ่ย และจากข้อความนะคะจากข้อความ บอกว่าต้นทุเรียน 40% ของต้นไม้ทั้งหมดนั้นหมายความว่าอย่างไร ก่อนหน้านี้เราได้เรียนมาแล้วเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละก็คือเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือเศษส่วนจะต้องมีส่วนเป็น 100 เท่านั้นนะคะถึงจะบอกว่าเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ได้ทีนี้บทความนี้ บอกว่าต้นทุเรียน 40% ของต้นไม้ทั้งหมดหมายความว่าอย่างไร ก็คือหมายความว่า ถ้าสวนผลไม้นี้มีต้นไม้ ทั้งหมด มีต้นผลไม้ 100 ต้น หมายความว่าจะมีต้นทุเรียน 40 ต้นนั่นเองแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ในที่นี้ก็คือของต้นไม้ทั้งหมดก็คือต้นไม้ 100 ต้น แสดงว่าจะมีต้นทุเรียน 40 ต้น ค่ะและต่อไปมาดูข้อความนี้กันต่อนะคะ ซึ่งบอกว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น 11% ของปีที่แล้ว หมายความว่าอย่างไรเอ่ย นักเรียนสังเกตจากข้อความนะคะ จะเห็นว่ามีคำว่าอะไรเอ่ย ก็คือบอกว่าปีนี้มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นแสดงว่าปีนี้เพิ่มขึ้นเป็น 11% ของปีที่แล้ว หมายความว่า ก็คือ ถ้าปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยว 100 คน แสดงว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอีก 11 คนนั่นเอง ก็คือบอกว่าเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 11% ใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้าปีที่แล้ว 100 คน ปีนี้จะเพิ่มขึ้นอีก 11 คน เพิ่มขึ้นอีก 11 คน แสดงว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งหมดก็คือ 100 บวกกับ 11 นั่นเอง เท่ากับ 111 คนนะคะ สรุปแล้ว ถ้าเจอข้อความที่บอกว่าเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราต้องหาในส่วนของที่เพิ่มขึ้นก่อน คือกี่คนใช่ไหมเอ่ย ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในการที่บอกว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั้นก็คือเป็นการเทียบกับ 100 ส่วนนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะเรามาพิจารณาอีกหนึ่งข้อความนะคะ โดยบอกว่าปีนี้เกิดอุบัติเหตุการจราจรทางบกจากการดื่มสุราลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ 9 หมายความว่าอย่างไร ก็คือนักเรียนสังเกตนะคะ จากข้อความจะเห็นคำว่าอะไรเอ่ย ก็คือคำว่าลดลงนั่นเองก็คือคำว่าลดลงในที่นี้บอกว่าลดลงจากปีที่แล้วเป็นเท่าไหร่คะ ร้อยละ 9หมายความว่ายังไงเอ่ยจากข้อความนี้ ซึ่งหมายความว่า ถ้าปีที่แล้วเกิดอุบัติเหตุการจราจรทางบกสาเหตุจากการดื่มสุรา 100 ครั้ง แสดงว่าปีนี้ลดลง 9 ครั้งนั่นเอง ก็คือบอกว่าลดลงจากปีที่แล้วเป็นร้อยละ 9 หมายความว่าใน 100 ครั้ง แสดงว่าปีนี้ลดลง 9 ครั้งนะคะ ดังนั้นจากข้อความนี้แสดงให้เห็นว่า ปีนี้เกิดอุบัติเหตุการจราจรทางบก นั้นก็คือ 100 ลบ 9 แสดงว่าเกิดขึ้น 91 ครั้งนั่นเองนะคะ จะต่างจากข้อความก่อนหน้านี้ ข้อความก่อนหน้านี้บอกว่าเพิ่มขึ้น ดังนั้นเราต้องหาในส่วนที่ว่าเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นเท่าไหร่นะคะ สำหรับข้อความนี้บอกว่าลดลงจากปีที่แล้วเป็นร้อยละ 9 นั่นหมายความว่าปีที่แล้ว 100 ครั้ง แสดงว่าปีนี้ลดลง 9 ครั้ง ดังนั้นสรุปได้ว่าปีนี้แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุทั้งหมด 91 ครั้งนั่นเองนะคะ ค่ะและต่อไปนะคะมาดูลักษณะโจทย์ร้อยละ โดยคุณครูจะมีโจทย์อยู่ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมดซึ่งจากข้อความนักเรียนสังเกตนะคะ บอกว่า มีนักเรียนชายเป็น 45% ของนักเรียนทั้งหมดโดยนักเรียนจำนวนนักเรียนทั้งหมดในที่นี้ไม่ได้บอกมาให้นะคะ นั่นหมายความว่านักเรียนทั้งหมดตรงนี้เราสามารถที่จะดูได้จากก็คือเทียบที่เป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละในที่นี้หมายความว่าเป็นการเทียบในจำนวน 100 คนนั่นเองดังนั้นถ้าโรงเรียนมีนักเรียน 100 คน แสดงว่ามีนักเรียนชาย 45 คนนะคะ 45% ในที่นี้ก็คือเป็นการเทียบใน 100 นั่นเอง ดังนั้น มีนักเรียนชาย 45 คนและจะมีนักเรียนหญิงกี่คน ก็สามารถเอา 100 ไปลบกับ 45 ได้ คำตอบคือ 55 คน และจากข้อความนี้สามารถสรุปได้อีกว่า ก็คือมีนักเรียนหญิง 55 คนแล้ว เราสามารถที่จะสรุปได้เป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือแสดงว่ามีนักเรียนหญิงคิดเป็น 55% ของนักเรียนทั้งหมดนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะ ครูมีตัวอย่างโจทย์อยู่ว่าโรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด ถ้าโรงเรียนนี้มีนักเรียน 560 คน จะมีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกี่คนเอ่ย เรามาดูกันนะคะ โดยตัวอย่างนี้อาจจะคล้ายๆกันกับตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ ซึ่งตัวอย่างนี้จะเพิ่มข้อความในส่วนของอะไรมาให้ ก็คือบอกว่าถ้าโรงเรียนนี้มีนักเรียน 560 คนนั่นเอง ซึ่งจะต่างกันจากตัวอย่างเมื่อกี้ ตัวอย่างเมื่อกี้จะไม่ได้บอกนักเรียนทั้งหมด 560 คนมาให้ แต่เป็นเพียงการถามว่าถ้านักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมดนั้น อาจจะมีนักเรียนชายและนักเรียนหญิงกี่คน ซึ่งจากตัวอย่างเมื่อกี้ถามว่านักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมด แสดงว่า ก็คือเปอร์เซ็นต์นั้นก็คือเป็นการเทียบใน 100 นั่นเองใช่ไหมคะ ใน 100 ส่วน นั่นหมายความว่านักเรียนชายก็จะเท่ากับ 45 คน แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้บอกนักเรียนทั้งหมด 560 คนมาให้ ดังนั้นจะมีนักเรียนชายและหญิงกี่คน แสดงว่าจำนวนนักเรียนก็จะต้องเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือจากเนื่องจากนักเรียน 560 คน ดังนั้นจะต้องมีนักเรียนชายที่เป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็คือเยอะขึ้นนะคะ ดังนั้นในการหาคำตอบสำหรับโจทย์ที่บอกจำนวนทั้งหมดมาให้นี้ วิธีคิดคิดยังไงเอ่ยวิธีคิดก็คือจากนักเรียนทั้งหมด 560 คน จะมีนักเรียนชาย 45% ของนักเรียนทั้งหมดนักเรียนดูนะคะ ตรงข้อความที่เขาเขียนขีดมาให้ก็คือ จาก 45% ของนักเรียนทั้งหมดในที่นี้หมายความว่ายังไงเอ่ย ก็คือเวลาเราจะหาคำตอบ ให้เราทำแบบนี้นะคะ แสดงว่าจะมีนักเรียนชาย 45% ในที่นี้ให้เรา เปลี่ยนหรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนั่นเอง ก็คือ 45% ก็คือเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเป็นการเทียบในส่วนทั้งหมดที่เป็น 100 และคำว่าของ เปรียบเสมือนกับเครื่องหมายการคูณนั่นเองดังนั้นเอาไปคูณด้วย นักเรียนทั้งหมด คำว่านักเรียนทั้งหมดในที่นี้หมายความว่าคือกี่คนคะ 560 คนนั่นเองดังนั้นเอาไปคูณกับ 560แล้วก็หาคำตอบก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ทีนี้ในการหาคำตอบง่ายๆเลย ถ้ามีศูนย์บนกับศูนย์ล่างนักเรียนตัดไปก่อนได้เลยนะคะอันนี้เป็นคู่ที่1บนกับล่าง ต่อไปมีศูนย์ล่างแต่ศูนย์ตัวข้างบนไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จัดการหาคำตอบ โดยที่ดูว่าจะเอาตัวไหนสูตรคูณแม่ไหนเอ่ยมาตัดได้ลงตัวบ้างพบว่าครูจะตัด 45 กับ 10 โดยใช้แม่ 5 นั่นเอง5คูณ2ได้ 10 ต่อไป 5 คูณกับ 9 ได้ 45ทีนี้ ยังพบว่าส่วนข้างล่างยังเหลือเป็นเท่าไหร่คะ 2 ดังนั้นดูว่า 2 ตัวนี้สามารถตัดกับตัวไหนได้อีกกับ 9 ตัดไม่ได้แล้ว ต่อไปดูว่าตัดกับ 56 ได้อีกไหม พบว่า 2 สามารถที่จะไปตัดกับจำนวนที่เป็นจำนวนคู่ได้ทุกตัวนะคะ ดังนั้น2 1 2 2 เท่าไหร่ 56 ก็คือพบว่า 28 นั่นเอง2คูณกับ 28 ได้ 56 นะคะ ทีนี้เอาคำตอบที่เหลือคือ อะไรคะเอา 9 กับ 8 มาทำยังไงเอ่ย มาคูณกันนั่นเองดังนั้นคูณกันแล้วคำตอบที่ได้คือ 252 คนนั่นเองในการคูณง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนต้องฝึกการคูณบ่อยๆนะคะ จึงจะชำนาญ 28 คูณ 9 98 ได้ 5 98 เท่าไหร่คะ 98 72เขียน 2 ทด 7 9 2 18 18 บวก 7 เป็น 25 นั่นเองนะคะดังนั้นคำตอบคือ 252และ คำถามถามว่าจะมีนักเรียนหญิงกี่คนด้วย ดังนั้น หานักเรียนหญิงได้โดย เอาจำนวนทั้งหมด 560มาลบกับ 252คำตอบคือเท่าไหร่คะ ดังนั้นคำตอบก็คือ การลบนะคะ เรานักเรียนน่าจะชำนาญแล้วนะคะ ดังนั้นคำตอบคือ 308 คนนั่นเองนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ จำไว้เลยนะคะสรุปอีกนิดนึงสำหรับตัวอย่างข้อนี้ ก็คือถ้าต้องการหาจำนวนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้เราดูว่า จำนวนทั้งหมดกำหนดมาให้หรือไม่ ถ้าไม่ได้กำหนดแสดงว่าเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละนั้นเป็นการเทียบในจำนวน100 แต่ถ้าบอกจำนวนทั้งหมดมาให้ ดังนั้นเราต้องทำยังไงคะ เอาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน แล้วก็ไปคูณกับจำนวนทั้งหมดนั่นเองก็จะได้คำตอบนะคะ และต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหากันเลย ก็คือตัวอย่างที่ 1 มีอยู่ว่าออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ 80% ของคะแนนเต็ม ถ้าวิชานี้มีคะแนนเต็ม 30 คะแนน ออมสินจะสอบได้กี่คะแนน จากข้อความที่บอกว่า 80% ของคะแนนเต็มนักเรียนดูตรงนี้นะคะ 80% ของคะแนนเต็ม ซึ่ง บอกว่าถ้าคะแนนเต็ม 30 คะแนน ออมสินจะสอบได้กี่คะแนนมาดูวิธีคิดนะคะ บรรทัดแรกให้เราเขียนจากส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อน บอกว่าออมสินสอบวิชาคณิตศาสตร์ 80% ของคะแนนเต็ม และคะแนนเต็มนั้นมีคะแนนเต็มคือ 30 คะแนน และส่วนที่โจทย์ถามคือออมสินจะสอบได้กี่คะแนน ดังนั้นในการหาคำตอบให้เราดูจากข้อความที่บอกมาให้คือ 80% ของคะแนนเต็มในที่นี้ 80% ก็คือให้เราเปลี่ยนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็น 80 ส่วน 100 และคำว่าของเปรียบเสมือนกับเครื่องหมายคูณนั่นเองก็จะ เอาอะไรคะนำเอาเศษส่วนตัวนั้นไปคูณกับ และคะแนนเต็มในที่นี้คะแนนเต็มของเราก็คือเท่าไหร่คะ คะแนนเต็มที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ30คะแนนนั่นเอง ดังนั้นคูณด้วยคะแนนเต็มคือ30แล้วก็หาคำตอบก็จะได้เป็น0ตัด0ล่างกับ0บนคู่ที่1ต่อไปยังมี0อีก ตัด0ล่างกับ0บนที่เหลือส่วนข้างล่างเหลือเป็น1แล้วดังนั้นจัดการเอาตัวที่เหลือคือ เหลืออะไรคะ เหลือ8คูณกับ3 8คูณกับ3ได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบก็คือ24นั่นเองดังนั้นสรุปแล้วสำหรับข้อนี้ แสดงว่าออมสินจะสอบได้24คะแนนนั่นเองจากคะแนนเต็ม30คะแนนนะคะดังนั้น 80% ของคะแนนเต็ม30นั้นก็คือเท่ากับ24คะแนน และในการคำนวณโดยใช้เครื่องคิดเลขทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาเราจะจิ้มในเครื่องคิดเลขให้เรา กดอะไรก่อนก็คือ จำนวนทั้งหมดคือคะแนนเต็ม30คูณด้วย 80% ก็คือ 80% กด 80 แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์แล้วก็คำตอบก็จะแสดงออกมาเท่ากับ24โดยเครื่องคิดเลขบางรุ่นอาจจะต้องกดเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะคะจึงจะแสดงคำตอบออกมา และสำหรับข้อนี้ คำตอบก็คือ24คะแนนนั่นเอง และต่อไปนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มทักษะและความเข้าใจมากยิ่งขึ้นมาดูตัวอย่างที่2โดยมีอยู่ว่าปีนี้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น 40% ของรายได้ปีที่แล้วสังเกตว่ามีคำว่าอะไรคะ ก็คือบอกว่าเพิ่มขึ้นเป็น 40% ของรายได้ปีที่ แล้วถ้าปีที่แล้วมีรายได้ 890,000 บาทปีนี้มีรายได้กี่บาท ทีนี้วิธีการแสดงวิธีทำนะคะในการเขียนแสดงวิธีทำนั้น บรรทัดแรกเลยให้เราบอกในส่วนที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนก็คือปีนี้บริษัทมีรายได้เพิ่มขึ้น 40% ของรายได้ปีที่แล้วต่อไป ปีที่แล้วถ้าปีที่แล้วมีรายได้คือ 890,000 บาททีนี้ในส่วนของบรรทัดที่3โจทย์ต้องการหาว่าปีนี้มีรายได้กี่บาทดังนั้นแสดงว่ามีรายได้ ก่อนที่เราจะหาว่าปีนี้มีรายได้กี่บาทนั้นใช่ไหมคะเราต้องหาส่วน รายได้ที่เป็นยังไงก่อนก็คือเพิ่มขึ้นก่อนก็คือต้องหาส่วนในรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาก่อนจากตรงไหนจากส่วนไหนคะก็คือจาก 40% ก็คือรายได้เพิ่มขึ้นจาก 40% ของรายได้ปีที่แล้วนั่นเองโดยในการหาให้เรา เปลี่ยน 40% ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็น 40 ส่วน 100 และของก็คือเครื่องหมายคูณนั่นเอง คูณด้วยรายได้ปีที่แล้วคือเท่าไหร่เอ่ยก็คือรายได้ปีที่แล้ว ก็คืออะไรคะรายได้ปีที่แล้วก็คือ 890,000 บาท แล้วก็หาคำตอบก็จะได้เป็นตัดศูนย์เลยมีศูนย์ล่างกับศูนย์บนตัดคู่ที่1นะคะดังนั้นเพราะว่าศูนย์ข้างล่างมี2ตัวดังนั้นตัดไปเลยบนล่าง2ตัวแล้วก็บน2ตัว แล้วก็ส่วนข้างล่างเหลือเป็น1แล้วดังนั้นเอาตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือเท่าไหร่คะ40คูณกับ 8,900 คูณกันแล้วได้คำตอบคือ 356,000 นั่นเองนะคะเดี๋ยวครูจะบอกเทคนิควิธีการคูณง่ายๆเลย สมมติถ้าเป็นตัวเลขที่มีศูนย์ข้างหลังใช่ไหมคะดังนั้นในการคิดหาคำตอบคณิตคิดเร็วศูนย์เราไม่ต้องคิดก่อนนะคะเอาเฉพาะตัวเลขมาคูณกันก็คือ89คูณกับ4คูณกันก่อนนะคะ89คูณกับ4 4 9 36ต่อไป4 8 32บวก3เป็น35นะคะดังนั้นคำตอบคือ356แล้วก็เราก็ไปเขียนคำตอบ356แล้วก็ค่อยเพิ่มศูนย์ที่เราไม่ได้คิดเมื่อกี้นะคะกี่ตัวที่เราไม่ได้คิดคือ1 2แล้วก็3ดังนั้นก็เพิ่ม0ไป3ตัวได้เลยนะคะสำหรับการคิดเลขเร็วนะคะ ต่อไปทีนี้ได้คำตอบแล้ว ทำยังไงต่อ แสดงว่าดังนั้นเราได้ในส่วนของรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือ 356,000 บาทดังนั้นโจทย์ถามว่าปีนี้มีรายได้กี่บาทแสดงว่าเราต้องเอาในส่วนของรายได้ปีที่แล้วคือ 890,000 บาทบวกกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นคือ 356,000 นะคะเอามาบวกกันจึงจะเป็นคำตอบที่ว่าปีนี้มีรายได้กี่ บาทนะคะ เพราะปีนี้รายได้มันเพิ่มขึ้นนะคะดังนั้นรายได้ทั้งหมดก็จะเท่ากับ 1,246,000 บาทนั่นเอง และในส่วนของการกดเครื่องคิดเลขก็จะต้องกด 890,000 บาทคูณด้วย 40% ก็กด 40% ได้เลยนะคะแล้วก็คำตอบก็จะออกมาเป็น 356,000 บาทอันนี้ก็คือเป็นการหาเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ และรายได้ทั้งหมดก็จะเท่ากับ 1,246,000 บาท และต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมเป็นตัวอย่างที่ 3 กันนะคะ เพื่อฝึกให้เด็กๆนั้น สามารถที่จะวิเคราะห์นะคะ และก็หาคำตอบของโจทย์ปัญหาร้อยละได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ จากตัวอย่างที่ 3 มีอยู่ว่า ปีนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าของบริษัทแห่งหนึ่ง ลดลงจากปีที่แล้ว 8% นะคะ จากโจทย์ข้อนี้บอกว่าลดลงจากปีที่แล้ว 8% นั่นเอง ถ้าปีที่แล้วบริษัทนี้ส่งออกสินค้า 5,200 ตัน ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าเท่าใดนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าลดลงจากปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วส่งออก 5,200 แสดงว่าคำตอบที่ได้จะต้องเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือว่าน้อยกว่า 5,200 ตันนั่นเอง สรุปแล้วลดลงแสดงว่าต้องน้อยกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็คือจะต้องน้อยกว่า 5,200 นั่นเองนะคะทีนี้มาดูวิธีการคิดยังไงเอ่ยนะคะ วิธีทำอันดับแรก ในบรรทัดแรกให้เราเขียนจากสิ่งที่โจทย์บอกมาให้คือปีนี้ปริมาณการส่งออกสินค้าของบริษัท ลดลงจากปีที่แล้ว 8% ต่อไปนะคะ บรรทัดที่ 2บอกจากสิ่งที่โจทย์บอกเหมือนกันก็คือปีที่แล้วส่งออกสินค้า 5,200 ตันนั่นเองนะคะ และในการที่เราจะหาคำตอบว่าปีนี้ส่งออกสินค้าเท่าใดนั้น เราต้องหาในส่วนของสินค้าที่เป็นยังไงคะ ลดลงมาก่อนก็คือต้องหาในส่วนของสินค้าที่ลดลงมาก่อนว่า 8% ลดลง 8% นั้นลดลงไปเท่าไหร่โดยเราหายังไงคะ หาได้โดย 8% เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษ8ส่วน100แล้วก็คูณด้วย สินค้าที่ส่งออกในปีที่แล้วคือ 5,200 นั่นเองนะคะแล้วก็หาคำตอบ ทีนี้ในการหาคำตอบตัดศูนย์ล่างกับศูนย์บนศูนย์ล่างมี2ตัวศูนย์บนก็มี2ตัวสามารถที่จะตัดกันได้เลยและส่วนข้างล่างเหลือเป็น1จากนั้นเอา เลขที่เหลือคือ8กับ52มาคูณกันซึ่งคำตอบที่ได้คือ416นั่นเองนะคะในการคูณสำคัญเลยนักเรียนต้องจำสูตรคูณให้ได้นะคะ52คูณกับ8ได้เท่าไหร่เอ่ยเวลา คูณนักเรียนต้องตั้งตัวเลขให้ตรงนะคะหลักหน่วยกับหลักหน่วยหลักสิบหลักสิบแล้วก็หลักร้อยหลักร้อยนะคะ คูณกันเอา8ในหลักหน่วยคูณกับ2 8 2 16ทด1 8 5 40บวก1เป็น41ดังนั้นคำตอบคือ416นะคะ จากนั้น ได้คำ ตอบในส่วนที่เป็นยังไงคะลดลงแล้วคือ416หลังจากนั้นเราค่อยมาหาคำตอบว่าดังนั้นปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าก็คือลดลงแสดงว่าเราต้องเอา จำนวนส่งออกของปีที่แล้ว มาลบกับในส่วนที่ลดลงคือ416ดังนั้นลบกันแล้วคำตอบที่ได้เป็นยังไงคะ 4,784ในการลบ นักเรียนต้องชำนาญแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการลบกัน 5,200 ลบกับ416เห็นไหมคะว่าตัวเลขครูตั้งให้ตรงนะคะ0ลบ6ลบไม่ได้ยืมจากตัวข้างหน้า0ยืมไม่ได้ยืมจาก2 2ให้ไปเหลือเป็น1ตัวนี้ ได้จาก2ก็คือตอนแรกเป็น10ใช่ไหมคะแต่ต้องให้0ต้องให้0ข้างหลังดังนั้นเหลือเป็น9ดังนั้น0ได้มาคือ10ลบกัน10ลบ6เหลือ4 9ลบ1เหลือ8 1ลบ4ลบไม่ได้ยืมจากตัวหน้าคือ4นะคะ4ให้ไปเหลือ4 5ให้ไปเหลือ4ดังนั้นจาก1ตัวนี้ยืมมากลายเป็น11 11ลบ4เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ7ดังนั้น4ลบข้างล่างไม่มีนะคะดังนั้นเท่ากับ4ดังนั้นคำตอบคือ 4,784 นั่นเองสำหรับคำตอบนะคะในส่วนของ ปีนี้บริษัท ส่งออกสินค้าคือ 5,784 ตันนั่นเอง จะเห็นว่าสรุปแล้วคำตอบเห็นไหมคะว่าคำตอบที่ได้จะต้องน้อยกว่า 5,200 ตันนั่นเอง เพราะปีนี้ลดลงใช่ไหมคะซึ่งปีที่แล้ว 5,200 ปีนี้ลดลง แสดงว่าปีนี้ก็ต้องได้คำตอบน้อยกว่า 5,200 ตันนั่นเองและ ในการคิดโดยใช้เครื่องคิดเลขก็กดอะไรเอ่ย 5,200 คูณด้วย 8% ก็คือกด 8 แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ สินค้าลดลงคือ 416 นั่นเองนะคะสำหรับคำตอบข้อนี้ ค่ะและเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยสำหรับการเรียนในวันนี้ก็คือจะเป็นการหาคำตอบจากโจทย์ร้อยละนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งการที่เราจะหาคำตอบได้นั้นให้เราดูว่าโจทย์ปัญหาที่กำหนดมาให้บอกจำนวนทั้งหมดมาให้หรือไม่ถ้าไม่ได้บอกก็คือบอกมาแค่ในส่วนของเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเราสามารถหาคำตอบได้เลยก็คือเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละตัวนั้นก็คือจะเป็นการเทียบในส่วนทั้งหมดที่เป็น100แต่ถ้าบอกจำนวนทั้งหมดมาให้ดังนั้นเราต้องเอาอะไรคะเอาเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละนั้น เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น100แล้วก็ไปคูณกับจำนวนทั้งหมดที่โจทย์บอกมาให้ก็จะได้คำตอบนะคะ และสำหรับวันนี้ ครูก็จะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ และมาเจอกันใหม่ต่อในเนื้อหาถัดไปในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้วัสสลามค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์